การอบรมนักข่าวพลเมืองครั้งที่หนึ่งเริ่มต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ในวันนั้นมีวิทยากรรับเชิญหลายท่าน และหนึ่งในนั้นก็คือคุณประสานอิงคนันท์ผู้ดำเนินรายการคนค้นคนในขณะนั้นนะครับ จนถึงวันนี้เขายังติดตามพัฒนาการของพลเมืองจิตอาสามาโดยตลอด รายงานพิเศษวันนี้เสนอตอนข่าวพลเมืองกับการเสนอประเด็นสาธารณะครับ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถือเป็นจุดกำเนิดของพื้นที่นักข่าวพลเมืองบนสื่อสาธารณะ
ไม่รู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่รู้จะเล่าเรื่องการรับน้องหรือจะเล่าเรื่อง
ในวันนั้นประสานอิงคนันท์คือหนึ่งในวิทยากรรับเชิญที่เข้าร่วมแลกเปลี่ยนกับชาวบ้านกว่า
สาร
ห้าสิบ คน จากวันนั้นจนถึงวันนี้ประสานอิงคนันท์ได้มองดูพัฒนาการของนักข่าวพลเมืองมาโดยตลอด และให้ทัศนะกับการทำงานที่ผ่านมา
ต้องชื่นชม มุมมองวิสัยทัศน์ของผู้บริหารของทีวีไทยก่อนของไทย พี บี เอส ก่อนอันแรกเพราะอันหนึ่งถ้าสมมุติว่ามุมมองหรือว่าตัววิสัยทัศน์ของตัวผู้บริหารเนี่ยมองแค่ว่ามันเป็นแค่ข่าวชาวบ้าน แล้วแถมยังคุณภาพไม่ดีด้วยนะถ้ามองมันเป็นเรื่องอย่างนั้นปุ๊บผมว่ามันจะยืนยาวมาไม่ได้ถึงสี่ปีห้าปีแบบนี้ละแต่ถ้าเขามองเห็นถึงตัวคุณค่าที่แท้จริงของความเป็นข่าวนักข่าวพลเมืองนี่แหละมันเลยทำให้มันยืนยาวมันจนถึงได้จนถึงทุกวันนี้
การรังวัดปักหมุดขอบเขตอ่างในระดับน้ำบวกหนึ่งร้อยสิบสี่มรทกเพื่อให้มีการตรวจสอบทรัพย์สินของราษฎรยังคงบ่มีความคืบหน้ากรมชลประทานให้เหตุผลว่าบ่มีงบประมาณในการจัดจ้างเจ้าหน้าที่ชาวบ้านจึงตั้งข้อสังเกตว่าแล้วการถมลำน้ำมูลเดิมที่ใส่งบประมาณมากกว่าเจ็ดสิบล้านบาทกลับทำได้โดยบ่มีปัญหา
ผมว่าโดยประเด็นแบบเนี้ยตัวตัวคุณค่าของข่าวเนี่ยมันจะยิ่งมีความสำคัญมากขึ้น มันจะทำให้คนยิ่งรู้สึกได้ว่าเออ เวลาเราดูเรื่องของคนที่นครศรีธรรมราชเนี่ยมันไม่ใช่ดูแค่เรื่องคนนครศรีธรรมราชคนเชียงรายก็รู้สึกเฮ้ยเรากำลังดูเรื่องของคนแบบพวกเรากันอยู่เออเป็นคนพวกเดียวกันอยู่เป็นคนที่มีหัวใจเดียวกันมีความคิดคล้ายๆกันผมก็เลยคิดว่าเนี่ยตัวนี้เป็นจุดสำคัญที่มันจะทำให้ตัวความเป็นนักข่าวพลเมืองมันจะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ
การรับใช้สังคมของสื่อกระแสหลักคือการสร้างสมดุลในพื้นที่ข่าว แต่ความต่างที่เป็นข้อจำกัดของนักข่าวพลเมือง คือการเข้าถึงแหล่งข่าวที่เป็นคู่พิพาท ซึ่งสังคมอาจตั้งคำถามถึงการรายงานข่าวจากเจ้าของประเด็นในพื้นที่
ลองคิดดูนะทีวียี่สิบสี่ชั่วโมง แค่หนึ่งช่องยี่สิบสี่ชั่วโมงนะแล้วมีเอายังไม่ไปรวมอีกห้าช่องหรือยังไม่ไปรวมบรรดาเคเบิลทีวีทั้งร้อยเป็นร้อยร้อยช่องที่มีนะเรามีเนื้อที่ให้สำหรับเนื้อที่ข่าวแบบเนี้ยหรือเนื้อที่เนื้อหาแบบนี้มันมีมากสักแค่ไหน มันน้อยมากนะครับถ้าเทียบเป็นสัดส่วนร่างกายนี่ผมไม่รู้ว่ามันแค่เล็บปลายนิ้วก้อยหรือเปล่านะ แต่ว่าในในเนื้อที่แบบเนี้ยเรายังถ้าเราเราต้องการให้มันมีความครบถ้วนเช่นต้องการว่าถ้าพูดถึงความไม่ไม่ยุติธรรมในการ สมมติมามาสร้างเขื่อนในบริเวณชุมชนแล้วเราบอกว่าเฮ้ยมันต้องไป balance ข่าวให้มันครบในซะทุกด้านอีกอย่างเนี้ย พูดแบบนี้ถามว่าถ้าพูดในตามหลักของการนำเสนอข่าวในในเชิงนิเทศศาสตร์มันก็อาจจะถูกนะแต่ถ้าในเชิงความยุติธรรมอย่างหนึ่งที่เราจะไปให้กับพื้นที่ในการที่เขามีเนี่ยถ้าเรามองจุดประสงค์ของมัน ว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องของการให้กระบอกเสียงกับเป็นการให้ให้เขาได้มีพื้นที่ให้เขาได้มีมีมีตัวตนได้มีโอกาสพูดอะไรออกมาบ้างแบบนี้ผมผมว่ามันผมว่ามันก็ไม่ไม่ถึงกับเป็นเรื่องที่เราจะต้องไปเรียกหา มองหาความเท่าเทียมมันซะทุกอย่างนะครับ
สี่ปีที่ผ่านมานักข่าวพลเมืองในทุกพื้นที่ได้เรียนรู้การใช้เครื่องมือที่จะสื่อสารกับสังคมขณะเดียวกันพวกเขาก็ได้เรียนรู้ความผิดพลาดจากการทำงานด้วยเช่นกัน ฉะนั้นการต่อยอดเชิงเทคนิคจะช่วยหนุนเสริมให้ศักยภาพของนักข่าวพลเมืองเป็นที่ยอมรับมากขึ้นในอนาคต